สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับน้องอ้อย สวัสดีครับ วันนี้ตามนัดเรานะ ตอนนี้กี่โมงน้องอ้อยนี่ 6 โมงกว่าๆนะเลยมารับที่บ้านนะ วันนี้มีภารกิจจะพาน้องอ้อยมาซื้อเนื้อ
ซื้อเนื้อค่ะ
ที่บ้านหนองบัวแดงนะ นาเล่ก็ตื่นไปห้าตั้งแต่ อู้นะกี่โมงนี่ ตี 5 ปลาย นาเล่โทรมา 6 โมงนะ ช่วงนี้ก็มีงานหลายงานครับ วันนี้มีงานกฐินนะที่บ้านร่องหวายเขาก็เลยจะนาเล่ก็เลยมาซื้อจิ้น นาเล่สวัสดีครับ
อ๋อครับ
สวัสดีครับ โอ้ นาเล่นอนจักโมงเมื่อคืนนี่
อ๋อ พอดีมันมีงานสองงานบวกครับ
อ๋อ
มีงานศพด้วยแล้วก็เอาเลยว่าอย่างเนี่ย
ครับ ครับ
ภารกิจ ถ้าหลักกินเหล้า
ครับ
ต้องเอาตัวนี้เป็นหลักวันนี้
วันนี้ไอ้ฤทธิ์ปุ่นข้าว ไอ้ฤทธิ์แม่มันบ้านหนองบัวแดงฆ่าวัวห้าตัวนั่นเลย
ตัวที่ห้าแล้วนะวันนี้เนาะ
ปะโตงาน มันมีงานกฐินบ้านร่องหวายแล้วมีงานกฐินบ้านดงมหาวัน
ปกตินี่คือมีอีพีหนึ่งเนาะที่ว่าเดี๋ยวเรามาประมาณสักตี 4 เนาะลุง
ครับ ครับ
วันนั้นนี่กลับ 9 โมง
<laughs>
วันนี้เราต้องมาไกลๆหน่อย
เออ
เพราะว่า
ปลาโทษตาเลย
มีน้องอ้อย มีน้อง
เออ น้อย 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 มาดูนี่ มาดูนี่หน่อย โอ้โห ดู
เนี่ยกำลังมา
นี่ โอ้ ลิ้นครับ
เดินมานี่หมดแล้ว
ลิ้นหมดขนาดเลย น้องหลาย โอ้โห ดูไส้ ปลาโท จิ้นแกง สวัสดีครับ ปาริส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ตัวที่ห้าแล้วครับ
ครับ ห้าตัวเลยยัง
ปัดโธ่
บ่คุ้ม
ปัดโธ่ เออ เปิ้นมาสั่งกันสุดยอด ลุงเด่นก็เอาจิราบ 1,000 นาเล่ก็เอาจิราบ 1,000 น้อยเอาจิราบตัวไปฮะ อันนั้น น้าลอยเอาฮะ น้อยเอา 500 ครับวันนี้
น้อยจะไปบ้านเปื่อน
ก็ไปบ้านลุงเด่นด้วยกัน บ่มีใครไปกินนะเนี่ย วันเนี้ยตอนเช้าเนี่ย ไปเดี๋ยวไปดูข้างในหน่อย นี่ โอ้ ไส้นี่สุดยอดนะครับเนี่ย มันเป็นไส้ที่มันมีขี้เพี้ยอยู่ข้างในครับ ย่างไว้นะ โอ้ เหมาะ นี่ โอ้ ครับ นี่ อ่องอ เอ้ย
มันสมองด้วย
สมองวัวครับ อ่องอวัวครับนี่ เออ เหมาะขนาดนอนเลย มันเสือไปเอาครับนะ
อันนี้ยังมีเหลืออยู่มั้ง
แต่ผมไปเอากับจิ้นลาบหมดละ นี่ครับ ดูจิ้นเนื้อสดๆเลย
อันนี้เอาตัวละเจ้าเนาะ
เออ ครับดู นี่เลย
เออ ถ้านี่จะเก็บไว้มือเจ้าเนาะ กล่องก็ได้สักกี่กิโล 3 กิโลนี่เนาะ เดี๋ยวก็
ดูขึ้นปลาตัวนั้นเลย ดูคันไถนานี่นะ บ่มีนอกครับ ไอ้ฤทธิ์วันนี้มีนอก
มันถูกคู่ไอ้
มีนอกเนาะ เอาผมว่าจิ้นลาบคนละพันกันนะเลย แล้วก็น้องอ้อยเอา 500 นี่เสือไหมนั่นเลย เหนียว เอาจิ้นลาบ เอาเนื้อสันเนี่ย เอาเนื้อน่ะ เนื้อลาบเนี่ยเนาะ เออ ดู เอายาฆ่าเชื้อนั่นเลยสักหน่อยมันดีกะ
อ๋อ นั่นเลย ดูแล้ว ทำไมเราก็ว่างาน
ไอ้เด่นนักถึงไหนก่อน
ก็ตามนั้นเลยครับ จะได้ก็ได้ เอาให้หน่อยกะ โอ้ คันแทนา ปาโธ่ เอาไงดู
ตัวใหญ่ๆเลย คันแท้ใหญ่ ใหญ่ยังใหญ่ โคตรใหญ่อีกต่างหาก
คันเมือง คันเมือง
คันเมืองเลย มันจะคันแทนาแล้วนั่นเลยเนี่ย แม่มันว่าคันเหนือง คันเมือง
คันเมืองเนาะ
ตื่นตั้งแต่กี่โมงครับแม่มันวันนี้
อันนี้ไม่มัน ตั้งหวานแรง6 โมง
โว้ว
ห้าตัวยังออเดอร์ยังเพียบเรื่องเด่น วันนี้นะ
ว้าว ตั้งแต่5 โมงไปแรงตัวนะ ยืนมันตั้งแต่คืนเลยก็ครับนี่ โอ้ เอาแล้วนั่นเลยจัด
แม่มันพ่วงกะเนาะ
นั่นเลยกินชาร้อนหน่อยๆตอนเจ้ากินชาหน่อยนั่นเลย
มันต้องไอ้เนี่ยมันเป็นประเภทนี้ของไอ้ร้านไอ้
ครับ
ที่รีดเขา
อืม
มีอย่างที่
ดู
อันเด่นได้นั่นแหละ
ผมเป็นยังครับผมเป็นยังผมจะยืนท้ายนี่ก่อนพอผมกำลังพอมวนๆอยู่นี่จะเอาอันไหนเพิ่มดีกำลังดูนี่เนื้อนี่เนื้อน่องลายนะครับแสงอาจจะน้อยนิดนึงในมือถือผม แต่ว่าเนื้อตัวเนี้ยสุดยอดโอ้นี่เนื้อน่องครับ เนื้อ
น้องก้อยน้องก้อย
ขาลายนะ
จุออกน้อยเนาะจุมากเดี๋ยวเสียเที่ยวเนาะ
อืม
มา
เนื้อน่องลาย
มาถึงที่แล้วมันต้องอย่างนี้มันต้อง
โอ้นี่ตับครับดู นี่ตับ
ต้องผ่านตัวนี้
จุไอ้นี่จะจุกอะจุขาเขาว่าจุขาน่องว่ะ อันนี้น้อยอันไหนมุ้งหรอ เนี่ย
อันนั้นอ่ะ
ไปแล้วนักเรียนได้ปะน้องอ้อยมาน้องอ้อยมาน้องอ้อยเร็วเร็ว ปารีสเขาจัด เอาน้อยมาจู้แล้วครับ อันนี้เหรอ
เนี่ยอันเนี้ย
นี่นะครับจู้ได้เหรอนี่
ขาลายที่ไอ้เนี่ยไปเตือนนั่นกะ
อือนั่นเลยกล้ากินเหรอ
ว่ามันจะมี
ต้อง
ฮะ เอาลองดูลองดู
พักก่อน พักก่อน
ที่ใครก็ว่าว่าไง
เจอนั่นแหละหมูต้องพี่น้องทางอีสานมันเขาว่าจุขาเนี่ย จุขาลายนี่วะครับสด
กินทุกอย่างเหรอโรงเรียนไอ้เสือพวกอะไรเข้ากัน
ๆเขาว่าอันนี้มันอร่อยกว่าเพื่อนนะเลยตรงเนี้ย
มันจะแง้มแง้มแง้มเองเหรอ
มันจะ น้องอ้อยมาเลยน้องอ้อยมาเลย
วันนี้คิวซี่ตรวจสอบมาหน่อยมา
เออ
ใส่น้ำจิ้มอย่างก่อนค่ะเนาะ
เขาบอกตัวนี้มันอร่อย เราก็โหดเกินเนาะมีอะไรเราก็กินหมด น้องอ้อยนี่ก็ไม่ธรรมดานะ น้องอ้อยนี่ก็ตามมาชิมได้นะน้องอ้อย น้องอ้อยเอากิน เออ
รอลุงรีบไปน้ำจิ้ม
คนข้างในเนาะ เอานี้เหลืออยู่อะ
ว่าเอาน้ำพริกมา
ลุงเด่นก็ลืมเอาน้ำพริกลุงเด่นมาตัวเห็นมั้
แต่
นี่
จะออกตลาดหา
นี่
อ้าวไอ้
ครับ
พริกลาบ
เปิ้นมาซื้อดีเปิ้นก็ถามหา
นั่นนะ
นี่ตัวไอริสเนาะ
ครับ เมื่อใดจะมาเมื่อใดจะมาบอกว่าเดี๋ยวรอ
ตั้งแต่
เรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็
โอ้วันนี้ตับก็สุดยอดวันนี้ตับงามงามครับดูนี่ ตับงามจิ้นเหมาะขนาดเลย ตัวที่ห้าแล้วครับ <laughs> โอ้นี่ใส่ถ้วยไปรอเลยนะนั่นเลย น้องอ้อย
นี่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 
มาที่นี่มัน
มันมาถึงที่เรามันต้องเอาได้ให้มันได้
อ๋อเอาเลยครับว่ายังเลยครับเดี๋ยวก่อนกำลังตื่นมาเดียวนี่ น้องอ้อยเอาก่อนน้องอ้อยแกะ น้องอ้อยเอาอยู่ น้องอ้อยถือไว้รอเลยน้องอ้อยถือไว้รอเลย เออ มันธรรมดาน้องอ้อยเอานะ จะกินชาหน่อยเพราะนี่มันก็ชงชาเป็นชาอุ่นชาอุ่น เออ อะไรชาอุ่นๆเนี่ยแหละ เออนี่แหละ ดูลักษณะการถือแก้วนี่ชาร้อนชาอุ่นจริงๆน้อยนี่นะ เดี๋ยวกำลังปรุงพริกลาบแป๊บหนึ่งครับ มี
น่องลายเนาะ
ครับเนื้อน่องลายกับตับ
ที่สุดครับ
น้องอ้อยบอกมีคนติดตามน้องอ้อยตอนนี้900ปลายแล้วนะเรียม30กว่าคนครับ
กะเลียงอ่ะ
ครับ
ใส่หนังอ่ะ เจ้าวัน 50,000 ว่ะเจ้าคนนั้นกะเลียงนะ
ครับ
ดารามาจะปัด กับไปบ้านนั้น
เดี๋ยวผมแบ่งน้ำจิ้ม
ไปบ้านนั้น นั่นแหละอัน
ที่แม่จันครับ
เอา
เนี่ย
พอดีนะเจ้า
มาแล้วครับแม่มันจะซอยให้ชิมแล้วนี่ เอาอีกก็ได้ครับไงก็น้อยก็ได้ อันนี้เป็นน่องครับเนาะ
ขาลายนั่นก็ไหม
น่องขาลายครับ
ขาลายนั่นก็
นี่จุกกันอย่างนี้เลยนะน้องอ้อยกับเตรียมชาร้อนไว้รอแล้วเนี่ย นี่ครับ
เตรียมชาร้อนนะ
เดี๋ยวเผาเนี่ย
กินกับชาร้อนๆเนี่ย
กินกับชาร้อน
กินแล้วคาซะหน่อยน้อย
ดารามาไหน
ครับ
กินชาเขียวไหมมันบ่
เอาชาเขียวอันนี้ ถ้าแม่มันกินน้องอ้อยก็กินนะวะ
ชาเขียวนะ
นี่ครับ
แม่มันไม่ชาเขียวนะ
ไหนน้องอ้อยมาถึงบ้านละ
นี่เนาะ
มีการมีงานก็มาอุดหนุนได้ครับเนอร์บ้านอลิศแม่มันบ้านหนองบัวแดงนี่ครับอยู่มี โอ้มันมีจ่ายพร้อมเพย์ด้วยกันนี่แม่มัน นี่เหรอน้องอ้อย เขาจ่ายพร้อมเพย์ด้วยเนี่ยมาที่นี่จ่ายโอนได้ด้วยนะไม่ธรรมดา เออ
ได้ค่ะ
นี่โอ้ ไหนตรงไหนนั่นเลยย้ายไปไหนดีครับปุ้นบ่นอกกันบ่
นี่บ่
มาดูน้อง กำแรกผมขอน้องอ้อยเลยหนึ่งกำแรกนะ น้องอ้อยไอ้ขอเลยน้องอ้อยไอ้ขอด้วยน้องอ้อย
เออมันดูดีแล้วมันจะนุ่มดีเนาะ
เฮ้
ดีมันก็
ชาเขียวไปมันเลย
อ๋อครับ
โอ้
อันนี้
เอออันนี้นั่นเองขาน่องนั่นเลย
เป็นแต่นุ่มดี เข้าใจว่าเป็นน้ำล่างไล่มันสิไล่มันสิเหนียวมันเลยใช่ว่าเดี๋ยวดู
ว้าเดี๋ยวไปน้องเอ้ย
โอ้ยน้ำลายสอ
เออ เอากินชาหน่อย กินชาหน่อยกันน้องอ้อย บรรยากาศแต่บ้านเอานั่นเลยนั่นเลย
คนหรือยัง
โอ้ ได้ทีนี้เดี๋ยวก็บรรจงท่องน้ำจิ้มยังเนี่ย
ใส่สักหน่อยเนาะ
บ่คือบ่คาซะยังกันน้องอ้อยเอ๊ะ
เออสมาเลย
ไม่ได้ใส่
เดี๋ยวไปเอาผักมาใส่เลย
จะนั่นเลย โอ้น้องอ้อยเบิ้ลสองครับ
มันนุ่มดี
ปุดโธ่ ฮะแซ่บคือเปิ้นว่าบ่
นุ่มนุ่มนุ่ม
ถ้าจางยังก็ใส่เกลือมีเกลือมี
เดี๋ยว
ชาเขียวก็นั่น
ชาเขียว
เขียวมา
สตี
น้อยน้อยจิ้มตับหน่อยน้อย
กินหน่อย
จุดโถมานี่อลิศไม่มันเพิ่นจัดทั้งเต็มครับมาทุกครั้งก็ประทับใจกลับไปตลอด มีงานมีการมีบุญ
ขอบคุณ
มีงานมีบุญเนี่ยเพิ่นมาซื้อที่นี่หมดเพราะว่าเนื้อมันคุณภาพดี
เจ้าถ้าตัวมาสักหน่อยกะป้าโถ
ก็มาหวายปีนั่นก็มาตี 4 ปลาย
เจ้านะครับ เหลือมันมีงาน
ปาดเหลือป้อยหลวงบ้านเฮาไปมา
เคยกันยังคน
เออนั่นเลยว่า มาตวานดูจีรถจอดว่ะรถจอดแบบยิ่งกว่าเขามีงาน ปิดถนนเลยมันก็ คนทั้งตำบลอ่ะ
วันนี้สักหน่อยกะดงมหาวันแหมเนาะ
ครับ
มันจับกัน
เออ คน
คนบ่เยอะครับแต่ว่าเนี่ยหาตัวยังจะได้ไปยังจะมีตัวที่หกอยู่วะเนี่ย
อ๋อ อ๋อเนาะ
ใส่เยอะแน่ก็ได้
มีบ่อย
ต้องจาก
นี่ก่อน
ใส่เกลือใส่เกลือ
โอ้โห เนื้อนุ่มอ่ะนุ่มนุ่มนุ่มเนื้อได้น้อง
เอากินอะไรน้องเอาเจ้าสักคำนะเออพี่น้องเอ้ยนี่ครับนางเอกสาว ช่องโรงเรียนแบบธรรมดานะครับดูเถอะดูเถอะ เออ
แต่ว่าก็ไปติดตามไอ้ของน้องไอ้ล่ะ900กว่าแล้ว
เออน้องอ้อยจะครบคนที่ถามจะครบ1,000 คนแล้ว
สัก30 คน
ขอม30 คน เดี๋ยวลงปุ๊บดูกดจิ้มเนอร์เนาะเดี๋ยว30 คน
เออ
แต่กินน้อยเอาไม้นะไอ้มาก่อน
ในรถกับ
อ๋อไม่ได้มาครับตอนเดี๋ยวไปจังเดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่เลย
นี่ลองดูหน่อยครับ
โอ้ นั่น ที่เรียกแบบ
ลอง
บรรจงส่งไอ้นั่น
ตะลิด เขาไปโรงเรียนนั่นน่ะ
เดี๋ยวเจอกันตอนเย็น
จึงไหนนั่นเลย เฮ้ยอันนี้สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ อะไรไม่สวัสดีเด็กเด็กสวัสดีสามรอบแล้วสวัสดีค่ะ เออ โอ้ได้ขนมเร็วๆตาเลียวให้ขนมขอบคุณค่ะโอ้
ขนมเด็กนะคะขนมเด็ก
กินขนม10เก็บใส่ข้าง10ว่ะ
อันนี้
เสือเสือเสือ
นี่ไม่ใช่เสือน้องนี่เสือร้องไห้
ครับแต่มันครับ
พ่อกินนะครับมากินด้วยกันได้
กินง่ายครับ
จิ้มน้อยๆชิมดูอันนี้เป็นเสือร้องไห้ไม่มันปาดมือครับ
เดี๋ยวกลับก่อนอ่ะ
เสิร์ฟมาให้เรื่อยๆแล้วเห็นไหมนะ นี่ครับ
มันเหนียว
มันเหนียวเหนียว เอาละเอาละเนื้อถึงแล้วถึงตาโรงเรียนได้ชิมมองครับ เนื้อน่องลาย
นุ่ม
เป็นไงนั่นเลย
นุ่มนุ่ม
นุ่มเนาะ เอาละครับเอาคูณสองเลยบัดทีนี้
นั่น อ๋ออันนี้แบบนี้เนาะ
สองเลย เทอร์เบอร์กู
ใส่ชาเขียว
เอาชาเขียวให้น้องอ้อยแน่ ใส่แล้วใส่แล้ว พี่น้องเอ้ย จุ๊ขมๆ อันนี้บ่ต้องกลัวว่าเพี้ยครับ เพี้ยแต๊ดีแต๊ บ้านนายฤทธิ์แม่มันเนอะ มีการมีงานก็มาอุดหนุนได้ครับ
รังสรรค์โดยแม่มันกับพี่ฤทธิ์ เมนูนี่
ผมตามเอาเรื่องนั้นเลย
ได้ไหม
ผมว่าเพี้ยเก๊าเลย นี่เพี้ยหัวดีแล้วนี่
น้องเคยเอานั่น น้องนั่ง
น้องนั่งที่เดิมเนี่ย
เออ เอา
นี่มันต้องใส่ดีครับ นี่คือเพี้ยหัวดีเลย กลิ่นจะหอม หอมเพี้ยแล้วก็
หอมบ่ ต้องการพริกอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ พริกดี ขาดตลาดเนาะ ขายม่วน
ย้อย
มาหาผม 10 วันหมดละ ดีนะ เต็มนี่นะ
แต่วันนี้ขาด วันนี้
ฟังเสียงหนูจับ จับ จับ
เนาะ วันนี้
ใส่เกลือหน่อย
จางเกลือหน่อยครับ
ใส่แล้วครับ
อันนี้เอายังไง เดี๋ยวเอาตัวนี้ก็ได้ มีตัวนี้ก็ได้ มันบ่เป็นหยัง
เอาเลย
น้อยเลย แซ่บอยู่เด้
คืนนี้อยู่
หอมเพี้ย
งานศพ
เป็นหอม
หอม เพี้ยหัวดีครับ เหมาะขนาดเลย หอม
เจ้าแจ้งนะ เอาคืนเนี่ยผมก็
น้องอ้อยยุดได้เหมือนกันเฮ้ย
มันต้องต่อเนื่องมันเนี่ย
ใช่ มันต้องต่อเนื่อง
เดี๋ยววันนี้เราเจอกันนะเลย
วันเนี้ยเพราะว่ามันก็เป็นการว่าหลายวันเนาะ เพราะว่ามัน
โอ้ สุดยอดเลยว่ะ <laughs> น้องเอา จังซี่แน่ นางเอก นางเอกช่องเล่น สุดยอดครับ เจ้าของเขียงเนื้อมากินเนื้อแล้วครับ หยอกกุ้งอย่างนี้
เรียกว่าอยู่กับอย่างมันก็ใกล้
เจ้าของจิ้นนี่ถามกินจิ้นถึงมาใครกินแล้วครับเดียวนี่ ถามหา คุณ กุ้งครับ กุ้ง เอา นั่นเลย
ขอบคุณ
จัดให้หน่อยเหรอ ชาร้อน
มา มันต้องหอมมัน เออ นี่
นั่นดิ จิ้มเสือหรือยัง
ยัง ยัง ยัง
เนี่ย เสือแม่มันว่ากรุบๆ นั่นน่ะ
เดี๋ยวมัน เสือมันต้องคู่กับตัวนี้
อันนี้เนื้อน่องลายนะครับ กินกับเสือร้องไห้
อะไร บวกกันเลย
เวลาเคี่ยวมันจะนังงอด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 เนี่ย
บวกกันเลย
ตับมันหวานดีขนาดนั้นเลย แล้วก็เพี้ยของเขานี่เป็นเพี้ยเก๊านะ เพี้ยแบบ เพี้ยหัวดีครับ ขม หอม บ่ต้องมีคำอธิบายนั่นเลยเนาะ ยังไงแก้วเป็นยังไง
เดี๋ยวกำลังได้อรรถรส
อ๋อ คือต้องเตะซ้ายเตะขวาห้ามลืมไว้ง่ายๆบ้านป่านี่มันแปลงใหม่แปลงอย่างขนาดที่จอดรถเหรอครับ
อ๋อแฝงเพิงขวนมันซักครับ
โอ้โหต้องห่อนต้อง
แถมหน้าเขาก็จะได้เอาโต๊ะประจำนั่งนะท่านน้อย
พูดนะครับเนาะ
ท่านน้อย จะได้มี
ครับว่าเสียเดี๋ยว
ฮะ
ย่ำในนั้นการันตีเลยครับต้องอร่อย
สุดยอด <laughs> นี่แหละเมนูสดๆมีการมีงานเริ่มฝากบ้านอาทิตย์บ้านอาทิตย์แม่มันบ้านหนองบัวแดงครับก็บ้านหนองบัวแดงในเขตของเทศบาลนครเชียงรายเนาะที่นี่ครับเนาะครับมา
แม่ข้าวต้ม
ตำบลแม่ข้าวต้มแผก็ได้กินแขกแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ก็มาอุดหนุนแต่ผมมาเอานี่ประจำวันนี้ตัวที่5แล้วถ้ามาตอนตี 3ตี 4นะแม่มันว่ารถอยู่อย่างก็บนมีงานปอยนี่จอดเต็มถนนยาวแถวยาวในงานเปิดไปงานพ่อขุนกันนะ
ว่ามันมาลงไอ้กาดไอ้นี่กาด
เออ
ขัดข้อผมก็
แต่มันมาซื้อจีนกัน
เออ
วันละ5ตัวครับวันนี้สุดยอดครับ
ตอนนี้จะถ่ายรูปไว้เถอะ
<laughs> อันนี้ไอ้ฤทธิ์กับตื่นตั้งแต่6 โมงตัววะมันจะ6 โมง
มันแรงมันแล้วครับ
นี่
6 โมงเย็น
ว่าตัว12 ชั่วโมงครับขาแข็ง
พ่วงกะนะวันนี้เนาะ
สุดยอดเลย เดี๋ยวผมไปเอาใบบกแควนใบดิมากับซะหน่อยนี่อันนี้ใบบกแควนเขาดิ้นเหลือบตาเห็น ใบบกแควนนี่หอมคนทางเหนือนิยมกินกันมาก ใบมันนี่นะครับห่อมาห่อจิ้นนะนี่
วางหนามหน่อย
นี่ครับหนามหน่อยเอาห่อจิ้นครับเอาห่อเนี่ยสุดยอดน่าเรียนกินว่าผมมีดับกินได้ยังดีเลยนี่
ใช่ถ้ามีเม็ดอ่อนก็กินเม็ดอ่อนได้เนาะอันนี้ถ้ามีใบก็แน่นอน
กำลังจะโป่งนั่นเป็น
ปันกับเสือครับ
ทีนี้ก็จะเอาดองน้ำปลามาด้วย
ครับครับโอ้ได้ครับนี่ของผมเหรอครับ
โอ้
คนละอันกันนั่นเลยเนาะยมจะมัดห้อยเลยนั่นเลย
ยกเลยยกเลยยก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกเลยน้อยยก
ทั้งสองรุ่นเลย
ครับอันเจ้าของวัวเข้าลูกด้วยนะ
เนี่ย
ด้วยกันด้วยกันสวยสวยสวย
อืม
มาด้วยกันเลย
นั่นเลยถือนะ
แม่
อืมนี่คนละเส้นเดี๋ยวผมจะไปห้อยบ้านเราไผ่จะกินเดี๋ยวมาปลาเราเลยอย่างนี้แหละ
ปาจูปาจูเลย
งาปลาจู้เลยมาโทษมาโทษน้อยน้อยเนี่ยมันเป็นๆหน่อยเออนั่นแหละหนึ่งสองหนึ่งสองปลาโทษนี่ตามผม
ป้อม
นี่เดี๋ยวคลิปหน้าเราติดตามนั่นเลยผมจะเอาเนี่ยไปมาห้อย มาห้อยเจือกเลย ผู้ใดมาก็
ซอย
ซอยเลย ถ้าไอริสไม่มันว่างก็สะดวกก็ซื้อนะครับเนอะ
ครับผม
ระวังน้องอ้อยห้อยหัวไปนะน้องอ้อยห้อยหัวไปนะ
เออ ไม่มันจัดเต็มมาครับไม่มันจัดขึ้นจังจัดเต็มนะครับวันนี้ได้จิ้นสันคนเส้นครับ เดี๋ยวผมจะไปห้อยเลย นี่แหละเออนี่ครับสุดยอดเดี๋ยวรอดูในคลิปเต็มๆในคลิปหน้า เดี๋ยวจุดคนกำสองกำนั่นเลยเนาะเดี๋ยวก็จะแยกย้ายกันละนาเลกับมีภารกิจอยู่เหมือนเจ้านี่
ใช่ใช่ก็ว่าใช่ปัญหา
ครับ
นั่นเลยบ่เลย
วนไปวน
วางแผนไว้แล้ว
คือวันนี้เป็นงานบุญวนบ้านโน้นหน่อยบ้านนี้หน่อยก็วนเวียนกันไปเรื่อยๆครับแต่บ้านโรงเรียนก็จะมีอันนี้ห้อยแน่นอน แล้วแขกนะผมก็จะคือแขกปลากินนี้เลย แต่น้องอ้อยมันต้องห้อยหัวมา
ก็หันแขวนไว้อะ
ครับครับ โอ้จิ้นงามขนาดครับดูโอ้สุดยอดครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปเต็มๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปห้อยที่บ้านแล้วก็เพื่อนๆรอติดตามว่าไผ่แขกไปไผ่มาเพื่อจะกินกันแบบไหนครับนี่ครับสุดยอดครับ
แต่ขนาดโอ้แต่8 โมงแล้วนะ
ควายกำลังจะกลับจิ้งขายดีขนาดนั้นเลยนี่มาเลือกเองเลยเพราะว่าช่วงนี้มันคนเยอะ คนมันเยอะเพิ่นก็เลยมีเวลา คือเลือกเอาเองเลยครับบุฟเฟ่ต์
ปกตินี่บ้านเฮานี่บางคนนี่ได้ข้าวเหนียวตุ้ยแล้วนะนี่อันนี้ยัง คนยังมาเนี่ยแล้วตรวจที่6ที่7มาวันนี้
อ๋อ ครับ
ที่รีดนะวันนี้
นี่เดี๋ยวโรงเรียนก็จะไปกันจะเดินทางกันแล้วครับกันมาเลยคนก็มาสอดๆครับดูเข้าแถวซื้อกันนี่แม่นหมดครับ มาตั้งแต่
ขนาดขวายเนาะเนี่ย
ขายมาตั้งแต่6 โมงเย็นเมื่อวานแล้วนะเลยมันเป็นงานบุญเนาะ
มัน
ใส่ฮือเด่นกิโลอ่ะ
นี่ครับ หัวไส้กิโลเดี๋ยวไปย่างรอน้องอ้อยไปย่างไส้แหละ เออน้องอ้อยไปย่างนะ ย่างแล้วออกคอเลย <laughs> ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็มีโอกาสมีการมีงานมาอุดหนุนได้ครับเนอะเดี๋ยวรอติดตามคลิปเต็มๆในการ กิน เนื้อสันในเป็นเส้นยาวเลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับไปแล้วครับน้องอ้อยสวัสดีครับเจอกันสวัสดีครับไปแล้วครับนาเล่ไปแล้วครับ
ครับผมครับผมเดี๋ยวเจอกันแค่บุญกฐินบ้านน้องหวายนะ
ครับ รอดูคลิปเต็มคลิปหน้าเดี๋ยวจะมีหลายเมนูปะโท เต็มสต็อกเลยโรงเรียนสต็อกไว้ เต็ม
ว่านี่โอ้รังสรรค์ได้แจ่มมากเลยเนื้อน่องไล่บ่คิดว่าตอนแรกในวันนั่นเลยว่าจะนี่จะเอาไปต้ม
ต้มก๋วยเตี๋ยวนั่นเลยเนาะ
ต้มเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว นี่แต่ว่าสดๆต้องสีนุ่มนุ่มครับ ใช่เลยใช่เลย
เหลือ30กว่าคนนะน้องอ้อยจะครบ1,000 คนแล้วนะเพลงนี่ก็เข้าไปกดติดตามมันด้วยเนอร์ไปแล้วครับน้องอ้อยนะคลิปนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับน้องอ้อยสวัสดีครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไหนน้องอ้อยพ้นถุงพ้นถุงนี่พ้นถุงพ้นถุงไปเรื่อยเลย ไหนของนั่นเลยโอ้ของนั่นเลยได้จุดของนั่นเลยได้1,400เอาเสือร้องไห้ไปตัว
ต้องเตรียม
ของผมเอา1,300พ่อผมเอาไส้ไปตัวครับวันนี้เดี๋ยวขึ้นน้องอ้อยไปสาวไส้
สาวไส้
ตอนแรง
สาวไส้แล้วแขวนเนื้อไว้แล้วน้องอ้อยก็จะทอดหัวไป
ๆครับวันนี้งานบุญถือเป็นวันดีครับเพราะว่านี่ผมก็ฝนตกครับ ฝนตกบรรยากาศเหมาะแก่การ ทุกอย่าง ไว้ไหนเลยเนาะ
ไม่ลังบ่
ไปแล้วครับไปแล้วครับ รอนั่นเลยเปิดรถก่อน จัดตัวจัดหนักจัดหนักครับ
วางแค่นี้เลยเพราะว่ามันสองชั้นอยู่แล้ว
เดี๋ยวอ่ะฝากเลยแน่อ่ะ เออ ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเขาจะเอาเมนูนี้ไปทำเมนูไหนก็ต้องรอติดตาม
พวกหยังยีได้แวะตลาดนี่บ่พวกผักพวกหอมผักหยัง
พักนี่หมดละตลาดนี่ยังเปิดนะเลย
มันตอนเช้ามันก็พอที่อยู่ซ้ำผักครับ
ไปแล้วครับ
อยู่บ้านเฮาก็เยอะแยะคือกันนะ